อ่อยล้อ
เออ
อ่อยล้อเตรียมไว้เด้อเขามีฝีมืออ่อยล้อเก่งๆอ่ะ
อ่อยล้อหมอนซ่อนผ้าอย่างเงี้ยนะ
เอามาเตรียมเลยอ่อยล้อหมอนซ่อนผ้า
แล้วก็กิ่ง
นะครับ
มาก้านกล้วยกิ่งล้ออะไรเงี้ย
ลูกช่วงบ้าง
ลูกช่วงบ้าง
นั่นแหละไอ้ลูกช่วง
นะ เราอยากจะให้ฟื้นฟูกันวัฒนธรรม
อยากจะเล่นตรงนี้นะครับอยากเล่นตรงนี้นะก็
มัน
เอ๊ะรุ่นหลังคงจะไม่ค่อยเป็นกันแล้วเนาะ
อยากจะรักษาไว้ไง
อยากจะรักษาไว้รุ่นหลังมาร่วมกันเยอะ
ครับ ถ้ารุ่นเราไม่รักษารุ่นต่อไปเขาไม่รู้จัก
ๆใช่
ผมปรึกษาเขาท่านชาวลิตคำเพ็งไปแล้วนะประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอลับแลเนี่ย
อย่างนั้นเราก็ต้องมาช่วยกันเนาะอนุรักษ์
ครับ
รื้อฟื้นอนุรักษ์ขึ้นมานะครับ
ครับ ครับโอ้โหขอบคุณครับขอให้ความเจริญเจริญครับเอา
โอ้ยขอให้มีแต่ความสุขความเจริญพรเย็นๆกำนัน
ถ้า วัฒนธรรมจังหวัดสุรพันธ์เจริญทรัพย์ไปตรงไหนก็เลี้ยงให้อิ่มเอาให้กลับบ้านไม่ได้เลย
อีก นะครับไปกลับบ้านจะไปไหนครับ
อาจจะไปแล้วได้อ้อยแล้วจะไปแล้ว <laughs> สวัสดีครับ
ไปไม่บอกกันเล
ไม่พอท่านเองก็มีภารกิจหลายอย่างเหมือนกัน
ย อ๋อมีภารกิจเหมือนกันได้อ้อยซ่อมไปหนึ่งซ่อมไปอย่างนั้น
วันนี้ขอบคุณวัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับโด
ครับ
ยวัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์สุรพันธ์เจริญทรัพย์
ครับ
นอกนั้นคนบ้านเราก็เป็น
พี่น้องอย่าเพิ่งกลับนะครับมาสรงน้ำพระแล้วเดี๋ยวจะมีส่ง รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุอีก
ครับ
เอามานั่งที่เก้าอี้เลย
น้องดีอยู่ไหนน้องดีฮะ น้องดีโอ้โหนี่ทำไมสวยก็ทุกวันแล้วอ๋อ หลายคนหลายคน ฮะ
ตอนนี้นะครับ เชิญนะครับ ว่าที่ นายกเทศมนตรีตำบลทุ่งยั้งพร้อมทั้งสมาชิกทุกท่านนะครับเชิญนะครับ
ที่มาตรงนี้นะ
มาเปิดตัวตรงนี้เลย
เอามาแนะนำตัวได้
มาแนะนำตัวนะครับแนะนำตัวเชิญนะครับ
เอาเชิญนะ
เชิญ เราเปิดทุกคณะทุกทีม
ครับ
นะทุกทีม
อ่ะ
นะครับ ถ้าวันนี้ทีมเบอร์หนึ่งมาก็เชิญนะครับเชิญด้วย
มาเลย เชิญช่วงนี้เลยเพราะว่าเรา
เอาเชิญครับ
ครับก็
เชิญนะครับกลางวงนี่เลยกลางวงนี่เลยกลางวงนี่เลย
กลางวงนี่แหละเนาะเชิญครับ
มาเลยครับ
เบอร์ 1ครับเบอร์ 2เบอร์ 3เชิญเลยครับแล้วก็พูด
เบอร์สามนั้นเบอร์สามเชิญก่อนเลยครับเบอร์สามเชิญก่อนเลยเอานำทีมเข้ามาก่อนเลยนะครับนำทีมเข้ามา
มาเลยครับ มาแนะนำตัวได้วันนี้
นำทีมมาเลยครับนำทีมมากลางนี้เลย
เราเปิดโอกาสทุกทีม
เปิดโอกาสทุกทีมนะครับเปิดโอกาสทุกทีม
ครับ ครับผม นี่เบอร์ 3มาก่อน
แบบ
ขอเจริญ เหรอ
หน้าตู้เลยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้ตัวดับผมนะครับ
เอาเลย
ไม่รู้เป็นไรช่วงนี้จับไมค์ทีไรหอนทุกตัวเลย
ไม่ไฟแรงไฟแรง ไฟแรง
เอาขอเจริญพรคณะสัตยาญาติโยม อาตมาภาพพระครูบวรธรรมทิน 57 อายุนะไม่ใช่เบอร์
เอาบอกเบอร์แล้ว
วันนี้ออกกันตะไกลแล้ว
57 เด้อ
ในวันนี้ ได้มา สรงน้ำพระภิกษุสามเณร คือเป็นการขอขมา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี ที่เราประมาทพลาดพลั้ง บางครั้งได้พลั้งเผลอ ได้ว่ากล่าวไปบ้าง คิดไปบ้างต่อหน้าบ้างลับหลังก็ดี เป็นการอโหสิกรรมให้ซึ่งกันและกัน เป็นการขอขมากรรมฉะนั้นในวันนี้ ก็เป็นวันถือโอกาสดีที่เรามา ชำระกรรมขอขมากรรมและขอพรกันจาก ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้สูงอายุ มาในชุมชน ก็ขอให้โยมทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บจะรู้ไข้อย่ารู้ได้ความไข้อยู่มีขอเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี เย่ต่ำกว่าคนอย่าได้จนกว่าใครพรุ่งนี้ เลขท้าย2ตัว3ตัวโยมก็ไป รางวัลที่1อาตมาจองไว้แล้ว
57
<laughs> ต่อไปรับพรจากคณะสงฆ์ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปรโสยะถามณิโชติ ระโสยะถา วิวาชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาภวัตวันตรายโยสุขีทีคาย ภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาย ทิโนจัตตารโอธรรมาวัฏ ติอายุวันโนสุขัง พระรังรัตนตยานุภาเวนะรัตนาตยเต ทุกขโรคพยาเวลาโสกันตุจุปัตถวาอเนกาอันตราย วิวินาสันตุเสสโตชยสิทธิทนัง โสติภคยังสุขังพรังสิริอายุจวัน จะโพคังวุฒิจยสวาสตวัต จะอายุจะชีวสิทธิภวัน ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเท สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสเทภวัน ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเท สัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสเทภวัน ภวตุสัพพมังคลังรักขันพระเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสเทภวันตุเต
กราบพระพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาคาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ครับลำดับนี้ก็คงจะแล้วเสร็จนะพิธีการสรงน้ำพระสงฆ์